อ่ะครูช่วย เกาะไว้ให้แน่นๆ อ่ะยืนนางรำพร้อม เอาฟองยืนสิลูก อ่ะมาพร้อมหนึ่งสองสาม ห่างห่างท่องด้วยห่างห่างชิด ชิดห่าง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 ชิดชัดชัยท่องชิดห่างห่าง ไปที่ลูก อาซินไปเร็ว อาซิน เร็วเร็วเข้ามา ร้องร้อง เร็ว อาซินมาลูกไปเร็วคุณครูเคาะให้อยู่เร็ว ชิด ชิดห่างห่างเข้าเลย เข้าตอนห่างๆอ่ะ เอาดิ ห่างห่างชิด ชิดห่างห่างเอาเข้าห่างห่างชิด ชิดห่างเข้าเลยเอาเร็วห่างชิดเอาชิดห่างห่างเข้าเลย เออเข้าตอนห่างห่างเออ เออ เอาเข้า ห่างเข้าเร็ว ทำท่ารำไปด้วย ทำท่ารำไปด้วย มือตั้งวงรำด้วย ชิดเข้ามา เร็ว อ่ะหยุดก่อนจับมือกันไว้ จับมือกันไว้เดี๋ยวไปพร้อมกันจับมือกันไว้จับมือซินด้วย
เอาเขาจะมือเต้น
อ่ะพร้อม หนึ่งสองสามเข้า อ้าวชิดห่างห่าง อาซินมาสิลูกเพื่อนมาไม่ได้เร็ว เร็วเร็ว เข้ามา เออ อ้าวจับมือกันไว้ ดี เข้าเลย ชิดห่าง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 ชิดเอาเข้าไป เข้าเร็ว เข้า อาจับมือกันไว้ อย่าเพิ่งเข้าเร็วเข้าเร็ว อ่ะอ่ะ อ่ะขาอยู่ เข้าเข้าเร็วเข้าเร็ว ชิด ชิดหาเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าแล้ว อ่านี่ไงไม่ทันเพราะว่าต้องตามกันมาให้มันทันลูกเอาใหม่ตั้งหลักไม้ โมเดลเราต้องตั้งสติลูกเอาใหม่ ดีมากดีมากอ้าวหนึ่งสองสามชิดห่าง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 ชิด ชิดห่างเข้าเร็วเออ ห่างชิดอ่ะเตรียมพร้อม เข้า เข้าเร็ว อ้าวเร็วชิดห่างห่างเข้าเร็ว อ้าวช้าอยู่ บางคนช้าอยู่มันก็ทำให้เพื่อนช้าไปด้วยเออ เออนั่นแหละชิด ชิดห่าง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 ชิดอย่าเพิ่งชิดเข้าเร็วเออ ห่าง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 ชิดอย่าเพิ่งชิดเข้าเร็วเข้าเร็ว เออ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ้าวเข้า เร็ว เออ อ้าวเข้า เออ โอเคเก่งมากอ่ะลองเล่นเองสิอ่ะลองเล่นเอง
ก็จะอยู่คำนี้
อ่ะไม่ใช่เราจับมือนั่นแหละจับมือจับมือจับมือ จับมือเหมือนเดิม
เราไปเหมือนเดิม
อ่ะหนึ่งสองสามชิดชิดก่อนชิดก่อนชิด ชิด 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 ห่าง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  ต้องจำด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม อ้าวขอเองลองดิ อ่าหนึ่งสองสาม ห่างห่างชิด ชิดห่าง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 ชิด ชิดห่างห่าง ห่างห่างชิด ชิดห่าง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 ชิด ชิดห่าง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 ชิด ชิดห่าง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 ชิด